กิจกรรมของหนุ่มบ้านนา วันนี้มีเยอะเลยนะคะ หลังจากที่ ไปใส่ปุ๋ยข้าวมาก็จะมาเอา ล้อรถนะคะ ที่เราทำไว้จะเอาไปปลูกต้นไม้นี่ค่ะ ทำไว้เรียบร้อยแล้วขับแล้วนะคะ พร้อมกับรถคู่ใจค่ะทุกคน เราทำไว้ประมาณ3 อาทิตย์ เราก็เอาไว้ตรงนี้หญ้าขึ้นดีมากเลย เราก็จะเอาไปใช้ประโยชน์นะคะช่วงที่จะเอาไปเตรียมปลูกอ้อย ปลูกอ้อยอย่างเดียวใช่ไหม นี่จะปลูกอ้อยอย่างเดียว
20 เส้น
20 เส้น ขนไปอีกที่หนึ่งนะทุกคนนี่คือ เราทำที่บ้านของเราแล้วเราจะเอาไปที่ไร่ อีกแปลงหนึ่ง20 เส้นเอาไปหมดไหมรอบเดียวอ่ะ
หมด
หมดเหรอ
มันไม่หมดก็จะเอาให้หมด
ล้อรถของเรามีประโยชน์เลยนะคะทุกคน พับลงไปได้ไหมล่ะ วันนี้กิจกรรมหนุ่มบ้านนาเยอะเลยเพราะว่าเป็นกิจกรรมวันหยุดนะคะแต่ทำงานเฉพาะวันหยุดค่ะ วันหยุดนี้เขาจะไม่ได้หยุดนะคะ เขาจะต้องทำงาน วันหยุดนี้เป็นวันทำงานของหนุ่มบ้านนา โอ้ อันนี้ใหญ่มากเลยทั้งใหญ่ทั้งสูงค่ะตัวเนี้ย ทั้งใหญ่ทั้งสูงเลยตัดยากมากเลยนะทุกคน น่าจะเอาไปได้แค่นี้นะ เดี๋ยวคนกลับมาอีกรอบได้ไหมเนี่ย
ลองดูก่อน
ลองดูก่อน อันเล็กของเราอยู่ข้างล่างเราไม่ได้เอาลงไปพับได้ไหมล่ะ ยังเหลืออีก1 2 3 4 5 6 7 7 เส้น พับลงไปตามช่องของเขาเนี่ย ยัดลงไปเนี่ยช่องแบบนี้ได้อันนี้ใหญ่เอาไว้ยัดใส่ รถคันนี้บรรทุกได้ดีมากเลยนะคนงานเกษตร บรรทุกได้ดีเลยรถซาเล้งคันนี้ พับลงไปอย่างนั้นก็หมดแล้ว ต้องไปขุดไว้อีกแล้วมั้งต้องขุดหลุมไว้อีกแล้วมั้งที่จะปลูกอ้อยอ่ะ ต้องขุดไว้อีกไหม ขุดไว้ช่วงนี้ดินก็ยังอ่อนอยู่เนาะใช่ไหมยังอ่อนอยู่ ต้องไปขุดหลุมมันเราจะขุดเป็นหลุมนะคะทุกคนแล้วก็เอา นี่ไปวางเดี๋ยวรอดูตอนที่เรา ปลูกอ้อยเดี๋ยวเราจะมาอัปเดตให้ดูนะทุกคนว่าเป็นยังไงช่วงนี้ขนไปเตรียมการไว้ก่อน
อะไร อะไรเอ่ย
ใครมายายป๊อกมาเหรอ หมดไหม มันจะอีกสี่เส้น เราครบได้ไหม เวลาเราปลูกอ้อยจะถ้าปลูกนี่เลยนะคะช่วงนี้เรามีกิจกรรม ล้อรถ เฟือง ไปปลูกอ้อย ไม่ใช่ว่าขับไปแล้วหลุดกลางทางนะ อีก3เส้นน่าจะได้ โอ้เอาขึ้นมาได้ดีมากเลย ยอด แล้วจะมองเห็น <laughs> ไม่เอาไว้แถวนี้บ้างเหรอ ไว้แถวนี้บ้างไหม เอาไว้ให้ต้นไม้ มัดไม้2เส้นแล้วก็มัดไว้ เพราะว่าไม่ได้ขนไปไกลก็เลยเอาไปใกล้ๆไป นู่น หวด แต่ว่าเราไปใส่ แล้วตัวนี้ไม่ได้กลับ นิ่มแล้วนะแต่กลับได้อยู่นะ ลองกลับดูสิได้ไหม